ครับเดี๋ยวลองดูสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเครื่องดูนะครับ ครับ รถแวน 940 คันนี้นะครับ ข้อดีกว่า 8 หรือแตกต่างกับ 850 คือขับเคลื่อนหลัง นะแล้วคันนี้นี่ สามารถวางเครื่องอื่นได้นะฮะ แล้วคันนี้จบแล้วฮะวางเครื่อง J 2J วางเครื่อง 2J ครับ วางเครื่องเรียบร้อยแล้วนะวางเครื่องเรียบร้อยแล้วด้วย รถคันนี้ปี 2537 นะ ใช้เบนซินนะครับใช้เบนซินดูเครื่องก่อนฮะเดินเรียบฮะ นะครับ แล้วก็คันนี้นี่ ดูฟังเครื่องอีก ชัดๆนะฮะ ฟังเครื่องชัดๆนะฮะสวยครับ เครื่อง แล้วคันนี้นี่ ติดตั้งแก๊สให้อีกด้วยนะครับ เป็นแก๊ส LPG ครับ แก๊ส LPG